ตอนเช้าเลยเจ็ดหกโมงอ่ะออกไปบิณฑบาตเห็นนั่งอยู่ตรงนั้น
อ๋อ
ก็ยังคิดว่า
ตะอุด
คิดว่าเป็นหลวงตาอู๊ด
นี่เดี๋ยว
เคยเห็นพี่แมว
พาไปหาเลยสิมาหาอยู่ทำ
พี่แมว จีวรมหานิกาย
อาทิตย์
เดิมที่เขาคงเหมือนกัน
ทำไหม
ผมเหมือนกัน
อ่าเราก็ยึด
พวกเอามาทิ้งผิด
ทีนี้
ผมดูว่าในเมื่อ
บอก
ผมดูว่าแกน่าจะ
เราจะทำ
ต้องเป็นพระดัง
อืม
เนี่ยต้องเป็นพระดังระดับหนึ่ง
ก็อริยสงฆ์อ่ะน่าจะดังเหมือนกัน
เออ นี่เราก็ไม่รู้ไงสาเหตุ ไม่รู้ใคร
หรือให้โชคให้ลาภไม่ได้เลยมาทิ้งเลย
เออใช่ใช่ใช่เราก็ไม่รู้มานั่งอยู่เนี่ยเราก็นั่งมองเอ๊ะเป็นเจ้าอาวาสองค์เก่าก็เลยเรียกหลวงพี่แมวมาถาม
ป่าโถเออ อ๋อ
แต่ที่วัดนี่ไม่มีเลย
ไม่มี
ไม่
ครับไม่รู้มายังไงด้วย
ไม่รู้ไม่รู้
เหรอครับ อืม
เดี๋ยวที่วัด
เคยเคยเห็นเคยเห็นไหมภาพแบบนี้ครับ
ไม่เคยเห็นนะ
ครับอืม
ก็
ไม่ไม่ไม่รู้วัด
เอาเอาไว้ที่นู่นเห็นเขาตั้งที่นู่นแล้ว
ไม่รู้วัดไม่รู้
ครับ
เอาไว้สักอาทิตย์นึง
ไม่รู้วัด
ไม่มีใครมาเอา
ครับ
ไม่มีใครมาเอาก็ว่ามันตรงนั้นมันไม่ค่อยนะ
ก็เลยนิมนต์มาไว้ที่นี่
ได้ใช่
อ่ามีคน
เดิมทีเดิมทีอยู่อยู่ตรงไหน
คนต้นตะเคียน
อยู่คนต้นตะเคียน
คน
นั่นแหละ
เอาเหรอ
ตะเคียนโอ้โห
คนต้น
อ๋อ
อยู่กับเจ้าแม่เลยนะ
ตะเคียน ซึ่งเขามีศาลาเล็กๆอยู่
เออ
ถูกเอาไปเอาไปไว้ที่ในศาลาหรือว่าโคนต้นตะเคียน
คนต้นตะเคียน
โคน
คนต้น
เลยมันมีศาลา
ต้นตะเคียนเลย
ตะเคียน
เล็กที่ซิกหนึ่ง
อืม
มีศาลาเล็กๆอยู่
ครับ
อ๋อ
คือหมายถึงว่าตอนนี้ก็หาเจ้าของว่าอยู่วัดไหน
หาเจ้าของหาวัด
เออ
หาญาติพี่น้อง
ครับ
หาญาติพี่น้อง
เออ
เพราะเมื่อวานมานั่งทำบุญอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็เลยสังเกตท่านก็เลยถามหลวงพี่แมวว่า
ครับ
<coughs> พระองค์เนี้ยเป็นเจ้าวาดองค์เก่าที่นี่หรือเปล่าเขาบอกไม่ใช่มีคนเอามาไว้ตรงนี้
ครับ
เราก็เลยบอก
นานแล้วยังครับที่เจอ
ประมาณห้าปีละ
อยู่อยู่นี่นานแล้วนะอืม
อ๋อนานแล้ว เออ
อยู่จนผูกพันแล้วอะแต่นี้เมื่อวานผมมาผมเห็นไงแล้วก็เลยถามเขา
ครับ
ก็มันตั้งอยู่นู่นนานแล้วก็
เออ
มันไม่ดีแน่เพราะไม่มีใคร
ครับ
จะเอามาตั้งนี่ยังเรายังบูชาข้าวพระพุทธได้อะไรได้
อืม
ก็บูชาไปด้วยกันเลยผมว่าอย่างนี้
คือเราเราเราไม่รู้ไงวัดไหนอยู่ภาคไหนอยู่จังหวัดไหนมันไม่รู้เลยแล้วญาติพี่น้องเขาเป็นใครเราไม่รู้
ครับ ครับ แต่ไม่ใช่ของวัดนี้แน่นอน
ไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ไม่ใช่ของวัดนี้
ครับ อืม
ก็เลยอยากจะให้เขากลับไปหาญาติพี่น้องเขา
ครับ
กลับไปอยู่กับวัดเดิมของเขาอย่างเงี้ย
เออ
ของหลวงพ่อเขา ทีนี้ผมดูว่าถ้าพระที่มีรูปปั้นเลซินหรือว่าหุ่นขี้ผึ้งเนี่ยน่าจะเป็นพระที่มี บารมีมีระดับหนึ่ง
ก็ต้องมีคนสร้างเอาไว้ล่ะ
ต้องมีคนสร้าง
มีคนสร้าง
อืม
ต้องมีคนเคารพญาติพี่น้องเขาน่าจะมี
อืม ครับ
ญาติพี่น้องน่าจะมี
อืม
ก็เลยเห็นเห็นท่านก็นั่งนั่งมองก็เลยอยากจะให้ท่านกลับไปอยู่
ห่มเดิมทีก็ห่มจีวรมาแบบนี้เลย
ผมมาแบบนี้
แบบนี้เลย
อืม
โอ้โหนี่จีวรไม่เก่าเลยนะ
อืม
เปลี่ยนแล้วนี่เอามาเปลี่ยนให้ใหม่
อ๋อ
แรกก็ห่มแบบนี้มาแล้วแหละ
ครับ
อืม
อืม
แล้วก็พอ
แล้วเปลี่ยนให้ใหม่
อ่า
ย้ายมานี่
อ๋อ
ครับ
ย้ายมานี่ก็มาเปลี่ยนให้ใหม่
เราเปลี่ยนให้ใหม่แล้วหุ้ม
อ่า
หุ้มเนี่ย
ตอนนั้นพระอาจารย์ไปเอ่อบิณฑบาต
เป็นสันเช้าเลยเจ็ดหกโมงอ่ะออกไปบิณฑบาตเห็นนั่งอยู่ตรงนั้น
อ๋อ
ก็ยังคิดว่า
ตะอุด
คิดว่าเป็นหลวงตาอู๊ด
อ๋อคิดว่าเป็นพระพระสงฆ์
มาส่งที่นี่
อ๋อนึกว่า
เอามาฝากแม่ตะเคียนไว้
เออ
ใช่
เออ
มาฝากแม่ตะเคียนไว้
ไม่เข้าใจว่าเอ่อพระองค์เนี้ยน่าจะอยู่ที่บ้านเขาแล้วก็เขาจะเอามาถวายวัดหรือเปล่าหรือแล้วไม่เจอพระแล้วมาวางไว้
ไม่ ไม่ ไม่น่าใช่นะ
เพราะมันมามันมาใน
จริงๆถ้าพระอย่างเงี้ยถ้ามาถวายวัดเนี่ยมันต้องเป็นพิธีรีตองหน่อย
เขา
อ่า
นี่มันมาในช่วงกลางคืนอ่ะ
ช่วงคืน
อืม
เอาช่วงกลางคืน
อ่า
อืม
เออแสดง
จะไปเราเราจะพูดว่าเขาเอามาทิ้งเอามาอะไรมันก็ดูไม่น่ามันน่าเกลียด
เอามาฝากก็
ครับ
เอามา
แล้วกัน
มาฝากวัด
ฝากน่าจะมาฝาก
เออฝากวัดอืมก็เลยก็เลยยังงงว่าเป็นหลวงพ่ออะไรใช่
อ่า
หลวงพ่ออะไร
ไหมอืม
วัดไหนจังหวัดไหน
ครับ ครับอืม
ญาติพี่น้องก็อยู่ทางไหนไม่รู้จะเป็นภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานหรือเปล่าไง
ครับอืม
ก็ก็เห็นเห็นท่านแล้วก็เกิดความสงสารท่านนะนะ
อืม
อันนี้อุ้มมากี่คนคะเนี่ยหนักไหม
คนเดียว
อุ้มมาเลยใช่ไหมอุ้มมาเลย
คนเดียว อุ้มมาเลย
ยก
อ๋อไม่หนักพระพระพระ
ไม่นะ
แสนนะเลซิ่นเป็นแสน
อ๋อ
ต้องขึ้นแบบเราขึ้นแบบไงแต่ละองค์ต้องขึ้นแบบหมด
อืม มีเส้นผมยังสวยเลย
มี อ่าสวย
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ